บ้างความรู้สึก
ค่ะ วันนี้ก็วัน FIRST PREMIERE ของฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดนะคะ ถามว่าไงนะคะตื่นรู้สึกยังไง
มันอ้าวเพราะหลายคนก็รอคอยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
พวกเราก็รอคอยค่ะ <laughs> พวกเราก็รอคอยมาได้ใจเต้นระทึก
อ่าฮะ
ทำงานกันมาหนักแล้วก็เหนื่อยมาก วันนี้ก็ ก็ตื่นเต้นสำหรับการที่จะได้แบบได้เห็น ทั้งหมดที่เราทำกันลงไปที่จะเกิดขึ้นใน อี พี แรกของของวันนี้ค่ะ
แต่ได้เห็นกระแสก่อนหน้านี้บ้างไหมคะว่าเขามี feedback มายังไงหลังที่มันมีทีทรง teaser ออกไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีกระแสก็มีหลายแบบนะคะ เป็นปกติทั้งบวกทั้งลบเป็นธรรมดา แต่ว่าใดๆก็ตามแต่ ยังไม่ได้ดูเลย ต้องขอให้ดูก่อน วันนี้ขอให้ได้ดูกันนะคะ ก็อยากให้ได้ดูกันก่อน
แต่ในความมั่นอกมั่นใจของเราเราก็เราเอ่อในความเขาเรียกนะตื่นเต้นของเราแต่เราก็มีความมั่นใจใช่ไหมคะว่ามันก็น่าจะแบบว่า เออถูกจริตหรือเออทำถึงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าโดยส่วนตัวตอนนี้ ถ้าบอกว่าเอ่อมั่นใจคือมั่นใจในความสนุก
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดูแล้วด้วยความตั้งใจอยากดูอะไรที่มันแบบสนุกสนานแบบอะไรเงี้ย ก็เชื่อมั่นว่าทุกคนจะชอบ เพราะมันสนุกจริงๆค่ะ
กับการถ่ายทำที่ผ่านมาค่ะมันดุเดือดแค่ไหนคุณแม่
ก็ต้องบอกว่าเชนไม่เคยทำ สำหรับซีรีส์ในลักษณะรูปแบบนี้มาก่อนเลย อันนี้เป็นครั้งแรกอะนะคะ ก็ก็ หนักหนากันอยู่ทีเดียว แล้วก็เกินเลยกันไป <laughs> มากทีเดียวในหลายๆอย่าง แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ บ้านเราก็ ตั้งใจทำซีรีส์วายหรือยูริใดๆ ก็คงตั้งใจที่จะให้ งานมันออกมาในในรูปแบบที่เป็น เป็นแบบของเชน original นะคะ เพราะฉะนั้นโดยความยากลำบากใดๆนั้น เราก็พยายามตั้งใจอยากทำมันให้ดีที่สุดนะคะ
สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับเรื่องนี้สำหรับพี่ชอตอะไรเงี้ยคืออะไรคะ
ยากทุกอย่าง <laughs> ยากไปหมดจนไม่รู้ว่าอะไรคือที่สุด อย่างอย่างที่บอกว่าไม่เคยทำนะคะ เพราะฉะนั้นการทำซีรีส์ที่เป็นพีเรียดก็ก็ยากอยู่แล้ว แล้วก็โดยนักแสดงพวกเราเองก็ต้องบอกว่า พวกเราก็เพิ่งผ่าน Pit Babe กันมาเรื่องเดียวนะคะ แล้วก็แล้วก็มาสู่เรื่องนี้เลย เพราะฉะนั้น ก็เดี๋ยวต้องคุยกับนักแสดงว่าเขาก็ต้องเจอกับอะไรหลายอย่างมาก แม้แต่บทภาษาในการพูด เอ่อ location ที่มันแบบยากลำบากหรือแบบ โอ้ยทุกอย่างสารพัดซีนมหัศจรรย์ทั้งหลายก็เต็มที่ก็มันมันก็เลยกลายเป็นรู้สึกว่าไม่รู้ไม่รู้ว่าจะบอกว่าอะไรยากอ่ะ มันแบบมันยากไปหมดจนจนไม่รู้ว่าตรงไหนคะเออเมื่อกี้ถามว่ายากที่สุด
ทุกอย่าง
ไม่รู้ที่สุดมันอยู่ตรงไหนมันมันมันยากไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบค่ะ
อ่า
มันยากอะค่ะ
เพียรล่ะคะไม่ได้อยากเสริมไหมคะในความ ยากของนี้ <laughs> ยากที่หาจุดสิ้นสุดไม่ได้เนี่ย
พี่ว่าความยากเหรออืมอย่างอย่างที่พี่ชอตว่าแหละครับ จริงๆมันก็ยากไปทุกจุดเนาะ เพราะว่าเวลาเราเริ่มต้นทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆอ่ะทุกอย่างมันนับหนึ่งใหม่หมดเลยครับ แล้วก็ ในความเป็น Change Original อ่ะคือความตั้งใจคืออยากทำทำของที่ดีที่สุด เพราะว่านั่นคือสิ่งที่แบบทางบริษัทเนี่ยลงทุนเองนะครับ แล้วก็เออมันเหมือนทุกๆงานที่ตั้งใจให้มันเป็น masterpiece ของพี่อ่ะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าตั้งแต่ Pit Babe สอง จนมาถึงฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุด รวมไปถึงสิงสาลาตายหรือ sapphic อย่าง Harmony Secret เนี่ยมันมีความแตกต่างกันหมดเลย แล้วทุกโปรเจกต์มันยากหมดครับ มันมันไม่มันไม่เคยมีอะไรง่ายอยู่แล้วเพราะถ้าง่ายพี่คิดว่า มันก็ไม่รู้จะเอาไปอะไรไปสู้กับคนอื่นเขานะ อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ามันก็คงมีคือวันนี้ครับเอ่อคนดูอ่ะมีทางเลือกเยอะ เพราะฉะนั้นน่ะการทำงานออกไปให้มันถูกตาถูกใจให้เขาแบบหันมามองเราติดตามผลงานเรามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นทำง่ายๆไม่ผ่านแน่นอน สอบไม่ผ่านแน่ครับ
ไปที่นักแสดงบ้างอ่ะนัดกับปิงมาเลยค่ะ
ครับผม
นี่
วันนี้แหละจะได้เห็นละ
เอาเลือกเอาใจสีแดง
แดงไว้ก่อนเลย
ตัวแม่มาก
ใส่สีแดงไว้ก่อนเลยเพราะวันนี้แบบเราต้อง red is a power
ขอสำเนียงอีกทีได้ไหมคะ
รวมพลังฮะ Red is power รวมพลังสามัคคีครับผม
red is a power
ตื่นเต้นแค่ไหนยังไงสำหรับสองคน
ผมตอนนี้ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
รู้สึกว่ามือแบบมือเปียกเลยครับตอนนี้ คือตื่นเต้นเมื่อกี้ตอนอยู่ข้างหลังก็แบบพยายามหายใจลึกๆทำสมาธิอยู่ฮะ
อย่าอย่าเห็นแอบสวดมนต์อยู่
เดี๋ยวเราเราต้องมี
สวดมนต์
ไม่ไม่ท่องเนื้อเพลงแต่สวดมนต์
พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คือตื่นเต้นไปหมดเลยว่าแบบคือด้วยงานด้วยที่เราตั้งใจทำงานทำกันมาเป็นปีเนี่ยวันเนี้ยทุกคนจะได้ดูแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแบบจะเป็นยังไงกันบ้าง feedback คนดูจะเป็นยังไงรวมถึงโชว์ของวันนี้ด้วยที่เราแบบตั้งใจซ้อมกันมาแล้วก็แบบไม่รู้ว่าอยากให้คนดูประทับใจตั้งแต่โชว์ยันซีรีส์ยัน benefit ยันจบเลยก็เลยแบบตื่นเต้นมาก
แหม power จริงๆ
ใช่ครับ
เลส power จริง
Red is a power
And also black is a power
<laughs>
ๆอย่างเออ part ของการทำงาน
ครับ
สองคนนี้ยากง่ายยังไงคะเจอจุดสิ้นสุดของความยากไหมคะ
มันไม่มีคำว่าง่ายเลยค่ะนี่พูดจริง
อืม
<laughs> คือตั้งแต่เป็นพีเรียดแล้วก็ยากเนาะยิ่งแบบ
อือฮึ
พี่ปิงเนี่ยก็จะหนักเลยพีเรียดเพราะว่าภาษา
ทั้งภาษาทั้งเรื่องการฟิตหุ่นหรือว่าเรื่องการแบบว่า acting action ต่างๆซึ่งมันแบบค่อนข้างใหม่สำหรับผมแต่ว่าผมก็อยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดเพื่อให้ทุกคนแบบสนุกสนานไปกับซีรีส์ที่พวกเราแบบตั้งใจทำกันครับ
อืม
อืมแล้ว
อย่างอย่างตัวนัทเองล่ะตรงไหนที่รู้สึกว่าโหอันนี้แบบปราบเซียนเรามากเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือทุกอย่างสำหรับเรื่องนี้เลย <laughs> เพราะว่าเอาจริงๆส่วนตัวนะเป็นคนแบบเวลาทำงานอย่างเงี้ยก่อนก่อนที่จะเริ่มเปิดกล้องแล้วกันแบบ
อืม
คือเป็นคนกดดันตัวเองแบบมากๆมากๆอยู่แล้วแล้วพอได้อ่านบทเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าไม่อยากทำให้แค่มันแบบโอเคเท่านี้ดีพอแล้วอะไรแบบเนี้ยรู้สึกอยากทำให้ตัวละครทั้งพรินซ์กับวรเดชอ่ะเขามีชีวิตจริงๆแล้วก็อยากให้คนดูอะรับรู้ได้ถึงแบบ
อืม อืม
การมีชีวิตของตัวละครตัวนี้แล้วก็อินไปกับเราแล้วก็อินไปกับเรื่องอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบตั้งแต่เรียนการแสดงเวิร์กช็อปหรือแม้แต่กระทั่งแบบว่า เราแบบ ลองเอา character เขามาแบบใช้ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
ก็คือแบบทั้งหมดทุกอย่างว่าต้องทำยังไงก็ได้ให้แบบว่าเขามีชีวิตให้ได้
อืม
แต่ก่อนสุพนัทแมนกว่านี้เยอะ
นี่ character เหรอ character ใช่เหรอเนี่ย
character บ้างตัวจริงบ้าง
ตัวจริงบ้าง
อันนี้เป็นไงคะหายเจ็บหรือยังคะเห็นว่าเราต้องใช้ชีวิตกับส้นสูงอย่างหนัก
ส้นสูง
เออ
หน่วงเลย
มันเจ็บทุกครั้งที่ใส่จริ
มันยังไม่ชินใช่ไหม
ง มันคือด้วยความที่เท้าเรามันแบบมาดแมนเนาะ <laughs> เท้าเรามาดแมนพอแบบว่าเราก็อยากจะได้รองเท้าที่แบบว่าช่วยทำให้เท้าเราดูแบบเบรกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเออจะบีบเท้าเรานิดนึงก็
อืม
อดทนเท่านั้นค่ะเพื่อความสวยอืม
เจ็บใช่ค่ะ
ต้องใส่ทั้งเรื่องเหรอคะเรื่องนี้
อ๋อไม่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 ค่ะจริงๆในเรื่องก็จะมี
ตอน
เอ่อถ้าเป็นอย่างซีนปกติทั่วไปเขาก็จะมีแบบว่ารองเท้าแบบ
อ๋อ
character อะไรเงี้ยแต่ใช่ด้วยความที่พอเป็นแบบว่าอ่ะอย่างถ้าในปัจจุบันอย่างเงี้ยก็จะได้เห็น
พีเรียด อืม
อ่า
กันอยู่แล้วหรือว่า ในอดีตก็จะมีบางเหตุการณ์ที่ทำให้แบบว่า
อุ้ยแอบ spoil นะเนี่ยเธอ
รู้สึกว่า อ่ะมันมีนิดนึง <laughs> ให้แบบว่าได้เห็นความแซ่บกันบ้างเออ
เอ อ คนอื่นนะคะมาค่ะ
คนอื่นนะคะอ่ะพี่พี่ป๊อปค่ะ
ไอ ต้อง
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องนี้
ก็ก็ก็ตื่นเต้นครับที่วันนี้เรียกว่า ซีรีส์ที่พวกเราทุกคนแบบตั้งใจบวกกับพี่ๆทีมงานทุกคนตั้งใจก็แบบ จะออกสู่สายตาทุกคนแล้ว
อืม อืม
ก็เมื่อกี้ตอนไปเข้าห้องน้ำกับพี่ปิงก็ เรียกว่าสวดมนต์กับ
<laughs>
เรียกว่าสมาธิขั้นสุดยอดอยู่
หายใจเข้าลึก
หายใจเข้าลึกๆกับพี่ปิงอยู่ครับตื่นเต้นมากครับ
เออ บทบาทของเราล่ะคะความใน part ในการทำงานมันยังมันต้องทำการบ้านเตรียมตัวหรือมันยากตรงไหนจะรู้สึกว่าเออ อันนี้
อืม
ต้องทำการบ้านมาเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โหจริงๆด้วยความที่เป็นซีรีส์พีเรียดด้วยครับบวกตัวละครบรรจงเป็นนักปราชญ์นักกลอนด้วย ก็เลยเรียกว่า โหมันสวนทางกับตัวป๊อปมากๆด้วย base ตัวป๊อปเป็นเด็กที่พูดไวเด็กที่
อ่า
พูดไม่มีควบกล้ำแล้วกันเป็นเด็กแบบ
ๆอืม
เด็กไม่ค่อยคิดพูดอะไรโป้งๆพังๆ แต่
เออ
แต่พอเป็นตัวละครบรรจงเขาจะมีความโตเป็นผู้ใหญ่มากๆเขาจะแบบ
อืม
สั่งการฉะฉานพูดจาชัดเจนมีความเป็นผู้นำสูงมาก
อืม อืม
เราก็ต้องไป work พวกแบบ ทั้ง mindset เอ่ยบวกกับว่า
อืม
personality ทำไงให้เรารู้สึกว่าดูโตขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันยากมากทุกอย่างผมบอกเลย
ตอนนี้ถือว่าพูดช้าลงแล้วใช่ไหม
ก็ประมาณเดิมแหละครับ ก็
อันนี้ถูก
ไม่
เยี่ยม
ผมผมก็ไม่กล้าเคลมตัวเองว่าผมพูดช้าลงไหมแต่ผมว่าก็คงดีขึ้นกว่าเดิม
อื
อ่า
ม
มี
ลูกสาวลูกสาว
อ่ะลูกสาวลูกเอาใครก่อน
เชิญค่ะ
น้องลี
อาลีอาลี
อาลีก่อนลีก่อนก็ได้ลีก่อน
อาลีก่อนลี
อาลี
เขาบอกลูกสาวลีลีเดิน
ลูกสาว
ลูกสาวลูกสาวเลยค่ะ
เรียกลูกสาว เป็นเลขอะไรเนี่ยเก้าลีเก้าก่อน
อ่ะมาจะ
ลีลีเรา
อาลีเข้ามาก่อนอ่ะยังไง
อาลีลี
พร้อม
อ่ะ
กับบทของเรา
กันก็ได้นะ
ลีลีก่อน
ไม่ลี
อ่ะครับ เอามาเลย
มาเลยก็ได้
พูดเลย
มาเลยมาเลย
อ่ะ
ตัวอย่างสามคนเลยมา
พูดเลยพูดเลย
ครับ
เออ
ครับ
คำถามเดียวๆกันเลยลูกอ่ะเป็นยังไงบ้าง
เอ่อ
ความยากง่าย
ถ้าตอนแรกก็อยากบอกเรื่องความรู้สึกก่อนก็ก่อนที่จะดู อี พี หนึ่งก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่เราผ่านพ้นกับการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้มาได้ ซึ่งก็เป็นความยากลำบากอย่างหนึ่ง แล้วก็ทีนี้ต้องมาดูแล้วละแล้วแหละว่าซีรีส์จะออกมาแล้วประสบความสำเร็จหรือไม่หรือว่าแต่ว่าเราคาดหวังว่าอยากให้ประสบความสำเร็จสำเร็จ แล้วก็อยากเจอหน้าแฟนๆทุกคนว่าหน้าตาเป็นยังไงตอนนี้ ก็ความยากลำบากของซีรีส์เรื่องนี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องภาษา เพราะว่าใดๆคือตัวเจดก็พูดภาษาอีสานเนาะตัวเจดก็มีการเวิร์กช็อปเป็นภาษาอีสาน แล้วทีนี้คือการเวิร์กช็อปก็ต้องบอกก่อนว่าลีตัดสินใจเองที่จะไปอยู่บ้านเพื่อนที่อุดร อยากซึมซับภาษาอยากซึมซับการเป็นอยู่ของอาชาวบ้านว่าเขาอยู่เป็นยังไง เพราะว่าด้วยความเป็นทาสเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทาสเขาใช้ชีวิตยังไง แล้วก็ทาสมันมีหลายรูปแบบที่เราไป research มาว่าบ้านแต่ละหลังถ้าเรารวยทาสจะมีลักษณะยังไง บ้านจนจะมีลักษณะยังไงอย่างเงี้ยเราก็มีการ research ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับอืมใช่ครับก็ก็ก็จริงจังอย่างอย่างหนึ่งคือคือเราเราเรามองว่าหลายคนอาจจะมองว่าบททาสอาจจะไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมฮะแต่ว่าเรารู้สึกว่าจริง ๆ แล้วถ้าเราไม่ได้ซึมซับความเป็นทาสหรือว่าเราเราไม่รู้จักตัวตนของทาสที่แท้จริงเราไม่สามารถเล่นเป็นทาสได้อะอืมมันก็จะเกรง
ก็ต้องฟิตหุ่นเยอะด้วยเพราะเป็นทาสมันก็น่าจะไม่มีเสื้อผ้าใส่
อ่าใช่ก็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 เป็นผลผลพลอยได้อย่างหนึ่งครับ ก็เป็นผลพลอยได้อย่างหนึ่งว่าเออก็ก็ตอนแรกก็หุ่นก็ไม่ค่อยดีก็เลยออกกำลังกายมากขึ้นแล้วเพื่อว่าเพื่อที่จะให้ตัวเองรู้สึกมั่นใจ แล้วก็หุ่นดีก็เป็นผลพลอยได้ด้วยครับ
คนสวยลูก
อ่ะเถิบมา
สวัสดีค่ะ
ยังไงบ้างคะกับบทบาทในเรื่องนี้ความยากง่าย
ค่ะ ความยากสำหรับตัวหนูน่าจะเป็นเรื่องภาษาเหมือนพวกพี่ๆนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันจะต้องแบบคำควบกล้ำมันต้องชัดมากๆ ซึ่งตอนแรกคำควบกล้ำหนูมันไม่ค่อยชัด หนูจะเป็นคนพูดแบบไวแล้วก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> แต่พอมาเรื่องนี้มันจะต้องแบบรอเรือชัดรอลิงชัดอะไรเงี้ยจนมันติดเป็นนิสัยอยู่ช่วงหนึ่งเลยค่ะ ใช่
ช่วงเดียว
ช่วง
ช่วงนี้
เพราะว่า
ปุ๊บเหมือนเดิม
พอตอนไปฮาร์โมนีอ่ะคือหนูแบบติดพูดรอเรือ แล้วทุกคนก็บอกว่าพูดรอเรือชัดทำไม หนูก็เลยต้องปรับใหม่อีกรอบนึง ใช่ค่ะ
กับ character นี้ล่ะคะมันท้าทายเรายังไงบ้าง
ท้าทายเพราะว่าต้องปะทะกับพี่นัทค่ะ
แกก็พูดเกินไป
เราเป็น power สู้เขา
ใช่ตอนแรกรู้สึกเครียดมากเพราะว่าตอนแรกยังไม่ได้รู้จักกับพี่นัทดีเลยแบบ พอซีนแรกก็ต้องปะทะกับเขาเลยก็รู้สึกเกร็งๆนิดนึง แต่ตอนนี้ก็พร้อมแล้วค่ะพร้อม
เลิศเลิศเลิศ
หาเรื่องเองนะ
อุ้ย
พอพอเป็นผู้หญิงคนเดียวถามหน่อยว่า
กัด
มวลความน่ารักของเขาเป็นยังไงบ้างเออของ
ของน่ะของโอ้โห
ตัวแทน
โอ้
ตัวแทนสาววาย
คืออืม
สมองไหลไหมลูก
สุดๆค่ะเขาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยเขาแบบงุ้งงิ้งกุ้งกิ้งกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนเลย
ทั้งคืนด้วย
โอ้โห
อุ้ย
ทั้งคืนเลยเหรอ
อุ้ย
เบลเล่พี่ดูไม่ดีเลยอะ
แกะกันตลอดเวลาคือหนูเป็นสาววายสมองไหลไปหมดแล้ว
เอตัส
ครับ ก็ความยากลำบากก็ไม่ต่างจากพี่ๆเท่าไหร่ครับก็แต่แต่ผมเนี่ยด้วยความที่เป็นเด็กก็ยิ่งหนักกว่าพี่ๆในการที่เรื่องคำพูดเนี่ย ผมพูดเร็วมากตอนนั้นตอนแรก ๆที่ไปกอง แต่ว่าแบบก็โดนบ่นบ่อยมากว่าพูดรอเรือไม่ชัดพูดนี่ได้ฝึกพูดมาหรือยัง คือตัวผมเองผมฝึกพูดหน้าห้องน้ำแล้วแหละเอ้ยในห้องน้ำแบบมองมองกระจกแล้วก็แบบพยายามอ้าปากอยู่ที่ตอนนี้กำลังทำอยู่ แต่ก็แบบมันก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างครับ แต่ก็เป็นสิ่งที่เป็นประสบการณ์แล้วเราเอาไปปรับแก้ได้ครับ
นี่ซีรีส์เรื่องนี้มีเพลงด้วยนะจ๊ะ
อ่ามาเลยตัวแม่ตัวมัม
อะไรคะตัวแม่คะ
ตายแล้วรู้สึกว่าชุดมันคุ้นๆบ้างไหมครับพอพูดถึงเพลงมันแบบ เอ้ย มันเหมือนจะมันเอ้ยยังไง เพราะว่าอันนี้จริงๆแล้วเป็นชุดจากเพลง This is me เลยก็คือเป็นเพลงที่แบบสะท้อนถึงแบบเอ่อความกล้าที่จะเป็นตัวเอง แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าเกิดใครได้ฟังเพลงเนี้ยก็อยากให้ลุกขึ้นมาเป็นตัวเองกันอะไรอย่างนี้แล้วก็รับฟังได้ทาง YouTube Change สองห้าหกหนึ่ง เป็น เอ็ม วี นะคะ แล้วก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลย แต่ว่ามีอีกหนึ่งเพลงเหมือนกัน ที่เป็นเพลงประกอบซีรีส์ด้วย
ใช่ครับ ชื่อเพลงโลกอีกใบครับ ก็เป็นเพลงที่ผมกับนัทร้องร้องด้วยกัน ก็ feel แบบละมุนละมุน แล้วก็รอฟังกันครับ
หวาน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 อันนี้แบบแซบไปแล้ว Ladies Power ไปแล้ว อันนี้เป็นแบบหวานหวาน <laughs> ก็รับฟังได้ทุกแพลตฟอร์มเหมือนกันครับของสตรีมมิ่งครับ
ถามถามพี่เอสกับพี่ชอตอีกทีได้ไหม
ค่ะ
ครับผม
อ่ะอย่างในช่วงนี้ต้องเข้าใจนะ timing นี้หลายๆคนก็ยังมีภาวะตึงเครียดกับการ รับข่าวสารอะไรอย่างนี้อยู่แล้วพอซีรีส์เรามันมันลงในช่วงจังหวะนี้พอดีแอบกังวลไหมคะว่าเอ๊ะเขาจะแบบมีกำลังใจกำลังใจมาดูซีรีส์เราไหมอะไร
ก็มองได้สองอย่างนะคะ ถ้าถ้าถ้าแม้นว่าซีรีส์เราจะช่วยผ่อนคลายหรือบรรเทาความตึงเครียดสำหรับพี่รู้สึกว่าวันนี้เรารับข่าวสารอะไรกันเยอะมาก แล้วเราก็จะเครียดกันอยู่อะเนาะแต่ถ้ารู้สึกว่าแบบเอออยากมาแบบแวะแป๊บหนึ่งเพื่อมาคลายเครียดก็ก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับในในสถานการณ์อุ๊ยขอขอบขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์มา <laughs> ถึงแม้ว่ามาตอนที่เขากำลังจะจบกันแล้วก็ตาม
จะมีกล้อง insert pan ไปไหมนะ เดี๋ยวไม่เข้าใจว่าพวกพี่พูดถึงอะไร
ก็คือถ้าถ้าเครียดๆกับสถานการณ์นะคะเราอยากจะผ่อนคลายบ้างก็แอบแวะมาเจอพวกเราแป๊บหนึ่งเราค่อยกลับไปเครียดต่อได้ก็ก็น่าจะดี
เรียนมีอะไรจะเสริมไหมคะ
ก็ จริงๆอ่ะพี่อ่ะไม่ค่อย ไม่ค่อยจะชอบ ชอบประโยคที่บอกว่าอุ๊ย ทีมงานนักแสดงทุกคนตั้งใจทำงานช่วยกันมาดูหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สำหรับแบบฉันนี่แหละท่านขุนเนี่ยต้องบอกว่าไอ้เรื่องความตั้งใจอ่ะทุกคนตั้งใจอยู่แล้วล่ะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่ เราเชื่อว่าก็มีคนหลายๆคนที่แบบว่ารอชมอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยเป็นความตื่นเต้นของพวกเราทุกๆคนแหละครับที่ที่อยากจะแบบ เออวันนี้สิ่งที่พวกเรา ตั้งใจทำออกมามันกำลังแบบว่าจะเผยแพร่ออกไปแล้วแล้วก็ จริงๆอ่ะพี่อ่ะจะเป็นคนที่ได้ดูก่อนในทุกๆโปรเจกต์อยู่แล้วพี่ก็เชื่อว่า อย่าไปคิดอะไรเยอะ
อ่า
คิดแค่ว่า มาดูเพื่อ ผ่อนคลายแล้วก็พี่เชื่อว่าคุณจะได้ความสุขแล้วก็รอยยิ้มกลับไปพร้อมๆกับคุณอาจจะยิ้มออกมาโดยมีเสียงหัวเราะออกมากับคนรอบข้างพี่ว่ามันเป็น มันเป็นคอนเทนต์ที่ ที่ดีเรื่องหนึ่งสำหรับพี่แล้วก็ถ้าถามว่าในช่วงสภาวะแบบนี้มันก็อาจจะเป็น ตัวหนึ่งที่ช่วยให้เราแบบรู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์ขึ้นครับ ดูแล้วเรื่องนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับ enjoy กับมัน
ฝากอีกทีเลยค่ะจะ on air วันนี้วันแรกแล้ว
ครับผมก็สำหรับฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดนะครับก็ต้องบอกว่า ได้ดูแล้วแหละคืนนี้นะครับ <laughs> ตอนแรกเลยนะครับ ทุกวันศุกร์ครับเวลา สี่ทุ่มสิบห้า ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับแล้วก็ดูย้อนหลังนะครับเวอร์ชัน uncut ได้ที่แอปพลิเคชัน iQIYI แล้วก็ ไอ คิว ดอท คอม ครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ถ่ายรูปไหมคะ